สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
เดี๋ยวพบกันใน episode ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ เรื่องของโลหะทั่วโลกนะครับ ราคา
ครับผม
ราคาขึ้นหลายตัวนะ
โอ้โหใช่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูกันครับผม
โอเค งั้นรายการเราเริ่มต้นที่หุ้นไทยก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
หุ้นไทยมาเริ่มที่ตัว
ครับ
เค ที นะครับ
ครับ
เค ที เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราซื้อหุ้นเข้าพอร์ตหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวที่สิบ
ครับผม
ตอนนี้ก็คือแบมยังอยู่นะครับ ซี พี โอ ไอ อาร์ พี ซี ไอ วี แอล Jazz ยังอยู่ KBank เค ที ซี พี เอส แอล ที เอฟ จี และล่าสุดเรารับ ที ยู เข้ามานะครับ ทียู อยู่ตรงนี้นะเรียกว่าเข้า
ครับผมอืม
week นี้เข้า
เต็มเลยนะ
เขียวแรกเต็มพอร์ตแล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้ เค ทีเรา
ครับผม
เต็มพอร์ตแล้วนะครับ Market เปิด
ครับผม
แต่ก็ไม่ไม่มีเงินซื้อหุ้นแล้ว เพราะเราซื้อไป เต็มหมดแล้วครับ
อ่าฮะโอเค แล้วก็ตลาดก็เตรียมตัวจะไปใช่ไหมครับเนี่ยเต็มพอร์ตนะ
อืม มั้ง เอาแบบห่างเสงเลยนะ
<laughs> อ่านะ ครับผม <laughs> อืม
<laughs> เออ ดีดีอยากเห็นมานานแล้วนั่นเราอยู่อยู่ตรงนี้กันมานานแล้ว น่าเบื่อจังเลย พอร์ตของ เคทีนะครับ
ครับ
ก็มีหุ้นสิบตัว ตามนี้เลยนะครับ
อ่าฮะ
ที่มาล่าสุดก็คือ ที ยู เราซื้อตัวละเท่าๆกันนะครับ ในในพอร์ตก็คือ
ครับ
มูลค่าพอร์ต สองล้านสองแสน ก็คือซื้อตัวละ สองแสนสองหมื่น บาท นะครับ ก็มีตัวที่กำไรและขาดทุนปะปนกันเป็นธรรมดาครับ
อ่าฮะ ครับผม
สัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
อ่า ได้ทียูมานะ
มา ก็ ที ยู หนึ่งตัวนะครับ ตามนี้เลยวันศุกร์
ครับ
ราคาตลาดตอนนั้นก็คือ สิบห้าสามสาม ต้นทุนนะครับ
อืม
เป็นประมาณนี้
อืม ครบนะครับผม เต็มพอร์ต
สิบ ตัวแล้วครับ อืม อ้าวมา งั้นก็หุ้นไทยก็คงจะ
มา
ซื้อเต็มแล้วก็คือรอขายถูกไหมครับ ก็ run trend กันไป
อ่าใช่ครับรอทำกำไร
ครับ run trend ก็คือ
ว่า
เค ที ก็จะจะอยู่ไปด้วยอย่างนี้แหละครับ จนกว่า จนกว่าจะแดงนะครับ หรือถ้า Market เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดงนะครับ ก็จะมีกลไกป้องกันตัวที่จะปิด position เร็วนิดนึงนะครับ
อืมใช่ครับอืม
ประมาณนี้ ครับก็รอไปก่อน ก็คือตอนนี้ Market เปิดก็คือ สบายๆเลย อยู่ไปยาวๆเลยไม่ต้องทำอะไรนะครับ วันศุกร์ก็
ครับผม
มาดูทีหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้
อืม
เค ที ไม่มีงานเยอะครับ
เอ๊ะง่ายดีนะสะดวกเลยครับ
มา คราวที่แล้วห่างเสงทะลุ ทะลุไปไกลเลยคุณไหม
นี่ อ่ะมาดูหน่อยดิ
ครับ
ห่างอือหือนี่สุดยอดเลยครับห่างเสียง
ครับ
ฮ่องกงครับ
ให้เราทำตามเข้าไปบ้างเถอะนะ
อ่า
อืม
มันต้องเป็นอย่างนี้สิครับ
หุ้นอเมริกาก็ขึ้นนะครับ อืมแต่ก็
น่ะ
ดูท่าจะหมดแรงแล้วเนี่ยขึ้นมาก็ติด ติดต้านนี้อีกทีหนึ่งนะ อืม
อือหือรอบนี้ไม่อืมเนาะ เอาไงอะรอบเนี้ยหุ้นอเมริกาคุณตั้ง
หมดแล้วหมดแล้วอย่างเงี้ยหมดแรงแล้ว เออ
เหรอ เอ๊ะพูดอย่างนี้เดี๋ยวผมไปช็อตในนั้นเนี่ย
<laughs> อย่านะอย่านะ <laughs> เออสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มโลหะมาแรงเหลือเกินนะครับก็จะชวนดูตรงนี้กันว่า
อ่าไหน
ทองคำ
ครับผมดูดิ ทองคำมาอีกแล้วครับทะลุด้วยครับ
หลุดจาก หลุดจาก bull flag แล้วนะครับทะลุสวยๆเลยนะครับเนี่ย
อ่าฮะ
อ่า
ทะลุสวยด้วยครับ
ครับ
อ่าปิดยืนเหนือด้วยนะครับนี่รับรอง
อ่าสวยนะครับ silver สวยที่สุดอ่ะ
เดี๋ยวกลับไปต่อครับ
โอ้โห
silver อือหื ออย่าบอกใครนะครับ
ครับ นี่เป็นกราฟ weekly ของแพลตินัมนะครับแพลตินัม
มาหมดครับ
บาร์ยาวยาวยาวขึ้นอีกสุดยอดเลยอันนี้ อันนี้ทองแดงนะครับมาก่อนใครเขาแล้วนะทองแดง
ทองแดง
ครับ พาราเดียม
ทองแดงไปไกลแล้วนะครับอืม
ครับนี่พาราเดียม
อเดียม ยังไม่ไปเนาะตั้ง
อย่างอย่างก็มีโมเมนตัมสะสมพอสมควรแล้วนะครับ
อ่ะเตรียมตัวครับนี่ไป
อันนี้เป็นเป็น steel นะ อี ที เอฟ steel ในอเมริกา ก็ดูประกอบเล่นๆแล้วกันว่ากลุ่มโภคภัณฑ์หลายๆตัวเนี่ย
อืม
นะครับราคาสูงทีเดียวนะครับ
อืมมาเข้ามายกหมดเลยเนาะ
ครับ แก๊สก็มานะเนี่ย นี่แก๊ส
ใช่ โอ้โห
น้ำมันน้ำมันเฉยๆนะแต่แก๊สแก๊สมาพร้อมพร้อมพร้อมโลหะเลยนะ เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เรียกว่ารากราฟ กราฟเขียวๆก็หลายตัวเลยนะครับ
อืมแก๊สมาสวยด้วยนะอืม
อืม ก็ สภาพตลาดก็ประมาณนี้นะครับเออลืมดู crypto เลยเดี๋ยว แม่เดี๋ยวนี้
ครับผม
บีที
ดูดิ
ซี ยังคงไม่เสียรูป
นั่น
bull flag นะครับเนี่ย แล้วตำแหน่งของ flag ก็
อืม
มีนัยสำคัญนะ คุณหมายลองไหม
ใช่ครับ อืมให้ผมช่วยเหลือตลาดศูนย์ล้มอีกแล้วเหรอครับ
คุณคุณงั้นคุณ short แล้วกันนะผมอยากลองว่ะ
เออผมผมรอดูอีกสักแท่งแล้วกัน
ระวังนะสัปดาห์หน้านี่อยู่นี่เลยนะเออ
<laughs> เออ
เออ ก็ ดูอย่างทองคำเป็นตัวอย่างนะครับแหมนะคุณหมายนะ รีรีรอรอเป็นไงพุ่งปุ้งเลยนะครับอ่านะฮะ
อ่า อ่า นี่
สงสัยบิตคอยสัปดาห์หน้านี่สงสัยจะเดินตามทอง silver ไป
เออ เออปุ้งปุ้งแล้วเราค่อยตาม
ก็ได้เกาะขบวนให้ทันแล้วกัน
อืมอืม ครับผม
ก็ยังอยู่ในในในรูปกราฟที่ไม่เสียทรง price action ที่ยังโอเคอยู่เลยนะครับ อืม
อืม ใช่ครับโอ้สวยนะ
อ่ะหุ้นไทยก็
นี่ทุกอย่างมันขึ้นหมดเลยนะคุณตั้ง
ครับผมใช่ครับ อืมก็ก็เราอยู่ในตลาดแล้วก็โอเคเนาะ
อืม
อย่าไป short กันแล้วกัน
เออเออตัวนั้นน่ะคุณตั้งช่างไฮช่างไฮคอมโพสิต หุ้นจีนหุ้นจีน
ดีสวยงาม นี่ครับ
ไอ้นี่เห็นไหมมาจริงด้วย
อื้อหือจะไม่มี สวยครับสวยครับสวยจริงๆอืม
สวยด้วยนะ เนี่ย สวยนะมีโอกาสไปต่อนะ
ครับผม อ่า
อืม
พอหุ้นมาก็มาพร้อมๆกัน อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นแล้วกันเนาะย้ายไม่ได้นะ
ใช่ครับผมมาแล้ว แต่เข้าตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมขายนะครับ
<laughs> คุณมีอะไรคุณรีบขายเลยคุณไหม <laughs> เออ เร็วๆเลยนะ มาข่าวสารจาก เค ที นะครับ เรียนเชิญทางนี้เลยนะครับ ก็ทุกวันศุกร์ก็จะมี ข่าวสารจากทาง เค ที มีซื้อมีขายก็เป็นพอร์ตสาธิตของพวกเรานะครับ ทำตามอัลกอริทึมไป
ครับผม
ครับ โอเค งั้น
อืมอืม
สัปดาห์นี้สัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ